สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ว่าง เดินมาชมวิวบรรยากาศเช้าๆครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ชมบรรยากาศเช้าๆอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราร้านพรชัยหมูกระทะครับ ดูบรรยากาศครับสวยๆตะวันจะขึ้นแล้วครับ นะ ดูบรรยากาศครับเช้าๆ สวยงามมากครับ เช้าๆครับ6 โมงกว่า สวัสดีทุกท่านนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับ วันนี้ว่างฮะลูกค้าสั่งไม่เอากระทะเตากระทะ เลยไม่มีขัดครับ เดี๋ยวสายๆหน่อยทำผัก ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับทุกๆท่าน ช่องเล็กๆฝากไว้ด้วยนะครับ ในอ้อมอกของทุกๆท่านเลยนะครับ บรรยากาศเช้าๆครับ รีวิวเช้าๆอากาศดีครับ สายๆหน่อยก็ร้อนเปรี้ยงแล้วครับวันนี้ ชมกันมาพางนะครับ เมื่อวานก็พอขายได้ฮะแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าใกล้สิ้นใจแล้วฮะวันนี้ก็สิ้นใจวันสุดท้ายแล้วฮะ เดือนมีนา จะเข้าเมษาแล้วครับ ว่าเศรษฐกิจแบบนี้ ชมไปเรื่อยๆนะฮะมองพาง ตะวันขึ้นยามเช้าครับ ฝากให้กำลังใจลุงกับป้าด้วยนะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ ลุงพลป้าแตนสู้ๆนะครับ ส่งกำลังใจไปให้นะครับ ผมอยู่ทางนี้ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมไป หาเลยครับ แต่ส่งกำลังใจไปให้ทุกวันนะครับ มีโอกาสจะไปเยี่ยมหานะครับลุงป้า สู้ๆ สวยงามมากครับเช้าเช้า ตะวันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกๆท่าน ช่องเล็กๆครับ ว่าก็ ปีกว่าแล้วครับเพิ่ง ติดตามได้100พอดีครับดีใจมากครับ ใครดูคลิปนี้ก็ฝากถึงลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ บอกให้ท่านสู้ๆ อะไรเกิดก็ให้มันเกิดครับ อย่าไปซีเรียสมันมากเครียดเปล่าๆครับ ผมอยู่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราก็ส่งกำลังใจไปให้นะครับลุงป้า คิดถึงทุกท่านครับ มีโอกาสผมจะ แวะไปเยี่ยมนะครับ ว่าผมเปิดร้านก็ไม่ใหญ่โตฮะร้านเล็กๆ คิดถึงทุกคนนะครับทุกๆช่องส่งกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยฮะผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ นะ เช้านี้ก็ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะสวัสดีครับ บ๊ายบาย